อันนี้ก็เป็น ลูกค้าจากวัดแดงธรรมชาตินะครับ คันที่สองของเขานะครับผมเจ้าของร้าน กาแฟสดในวัดแดงธรรมชาตินะครับผมเจ้าของร้านธรรมชาติอ่าชื่อร้านธรรมชาตินะครับ อ่าเป็นตัว ISUZU MU-X ครับผมคันแรกแล้วก็คันที่สองเป็น เอ่อ MG MG3 ครับ อันนี้ขอคุยในด้านของ Marketing นะครับ อย่างแรกสำหรับร้านค้าร้านอาหารสิ่งที่ควรจะมีนะ ในการในด้านของตัว Marketing ก็คือควรเปิดร้านไว้ในตัวของ Google Map นะครับหรือที่ ในนี้เขาก็จะเรียกว่า เอิ่ม Google Business นะครับเอิ่มที่เป็น Business Suite ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือควรเปิดไว้นะครับ เปิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เปิดเพื่อให้ลูกค้าในพื้นที่เขาได้เห็นนะครับ ว่ามีร้านเราอยู่ด้วย แล้วก็ลูกค้าที่เดินทางไปมาระหว่างทางก็จะค้นหา อย่างเช่นค้นหาคาเฟ่กาแฟใกล้ฉันเป็นต้นนะครับ ก็จะขึ้นร้านของเราให้ กับลูกค้าเหล่านี้ครับ โอเค ต่อก็คือในส่วนที่สองนะครับ ควรจะเปิดก็เป็นตัวเพจ Facebook เอาไว้ให้ลูกค้าเช็คอินนะครับผมก็ สมัยนี้ ก็คือยังควรเปิดอยู่นะครับ เพราะมันเปิดฟรีเป็นลูกเล่นให้กับร้านค้าได้ครับ สิ่งที่ควรที่จะทำก็เป็นตัว ไลน์ โอ เอ ครับ ไลน์ โอ เอ ไลน์ Official Account นะครับ ก็เป็น แอปพลิเคชันสำหรับเก็บข้อมูลลูกค้า แล้วก็ในการ retarget ให้กับลูกค้ากลุ่มเดิมนะครับ ก็คือจะซื้อขายลูกค้ากลุ่มเดิม เรามีโปรโมชั่นอะไรสินค้าอะไรเราก็สามารถส่งให้กับลูกค้าเราได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่ากลุ่มลูกค้าเรานี้ก็คือเป็นลูกค้าของเรา เรามีรายชื่อลูกค้าอยู่ เราก็สามารถขายสินค้าอย่างอื่นให้กับเขาได้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะ สินค้าที่เขามาซื้อบริการเราครั้งแรกนะครับ แต่ว่าสินค้าที่สอง สินค้าที่สาม เราก็มีโอกาสที่จะขายให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นทำไว้เถอะครับผมมานะครับผมสำหรับลูกค้าที่มาต่อประกันกับผมนะครับ ผมก็จะบริการให้ฟรี แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเนื้อหาลึกๆข้างในผมก็จะแนะนำภายในกลุ่มนะครับ ว่าตั้งแต่การเปิดเพจ การ ใช้ Google Map การใช้ ไลน์ โอ เอ นะครับ รายละเอียดปลีกย่อยข้างในมันเป็นยังไง เพราะว่าเนื้อหาเหล่านี้มันมีรายละเอียดเยอะนะครับ ผมสอนฟรีนะครับ แล้วก็ ลูกค้าท่านใดนะครับ ผมที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมบริการฟรีนะครับ เพียงแค่ลูกค้า มาต่อประกันกับผมนะครับ ประกันรถยนต์ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ อะไรก็ได้นะครับ ผม ผมก็จะใช้ส่วนต่างของค่าคอมมิชชั่นนี้นะครับ ผมเอามาดูแลกับทุกๆคนนะครับ ก็สวัสดีครับ